เอาละค่ะ มาถึงสัญลักษณ์แล้วก็จำนวนตัวสุดท้ายที่นักเรียนจะได้รู้จักแล้ว นั่นก็คือจำนวนจริงหรือภาษาอังกฤษเนาะ real number เขียนผิดอีกอ่ะ real number อ่ะเขาก็เอาเจ้า r ตัวแรกนั่นแหละ มาใช้เป็นสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น r ในคณิตศาสตร์มันคือจำนวนจริง ซึ่งจะเห็นบ่อยมากๆเลย หลังจากนี้เป็นต้นไป แล้วจำนวนจริงมันคืออะไร ก็ตามชื่อมันเลย มันคือจำนวนที่มีอยู่จริงๆ บนเส้นจำนวน บางคนอาจจะสงสัยมีจำนวนไม่จริงด้วยเหรอคะครู มีแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งรู้เลย เดี๋ยวปวดหัวเนาะ จำนวนจริงบนเส้นจำนวนซึ่งประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะ สัญลักษณ์คืออะไรนะ เรียนไปแล้ว Q ใช่ป่ะ จำนวนอตรรกยะก็คือ Q dash ดังรูปโครงสร้างต่อไปนี้เนาะ อ่ะจำนวนจริงอยู่ข้างบนเลยเป็นยอด ประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะ แล้วก็จำนวนอตรรกยะ แล้วตรรกยะก็ยังแยกอีกใช่ไหมลูก แยกเป็นอีก2อัน ก็คือจำนวนเต็ม แล้วก็ พวกเศษส่วนทศนิยมรู้จบ พวกทศนิยมซ้ำ จำนวนเต็มก็ยังแบ่งอีกเป็นเต็มบวก เต็มศูนย์ แล้วก็เต็มลบ ส่วนด้านอตรรกยะก็ที่เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เลยเนาะ ก็คือพวกทศนิยมไม่รู้จบ ไม่รู้จบไม่พอ ไม่ซ้ำอีก พวกที่ถอดรากไม่ลงตัว เช่นอะไรนะ รูท2 รูท3 อย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็พวกค่าคงที่พิเศษ อย่างเช่นที่คุ้นเคยเลยก็คือพวกพายเนาะ ทีนี้มันก็ยังมีที่เขาเอาไอ้จำนวนจริงเนี่ยไปเขียนสัญลักษณ์ในพวกแบบข้อสอบอะไรอย่างนี้อีกเนาะเดี๋ยวครูจะลองมาพูดให้ฟัง เราสามารถเติมเครื่องหมายบวกหรือลบไปบนหัว r ได้หรือ q ได้เลย อย่างเช่นถ้าสมมติว่าหนูไปเจอในข้อสอบนะ เป็น r บวก เขาก็จะหมายถึงว่ามันคือจำนวนจริงที่เป็นบวก ใส่ไป เป็น r ลบ ตัวนี้ก็จะหมายถึงจำนวนจริงที่เป็นลบ บางคนก็ไปเจอเป็น q บวก ความหมายก็คือมันจะเป็นตรรกยะที่เป็นบวก บางคนก็ไปเจอ q ลบ ก็เป็นตรรกยะที่เป็นลบ เนาะ คลิปที่แนะนำพวกสัญลักษณ์แล้วก็จำนวนต่างๆก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อสงสัยหรือติดขัดตรงไหนก็เดี๋ยวไปเจอกันในห้องเรียนเนาะ ขอบคุณค่ะ